ทางซ้ายครับอนาวินยืนทางขวาตรงกลางสามคนมีสุชาวจักรพันธ์แล้วก็นฤพลครับด้านหน้าคือมาเชน่ายืนกับ ดิโอโก้ลุยซันโตเหมือนเดิม แผงมิดฟิลด์สี่คนเกมนี้เป็นอีกเกมหนึ่งที่ดิโอโก้ยืนทางซ้ายครับเป็นหมากเด็ดของเตโก้เหมือนกันนะครับในขณะที่รัฐพลอัธวงศ์ยืนทางขวา
เจ้าถิ่นบุกจากซ้ายไปขวาหรือว่าโอสถเมื่อออกมาเยือนอย่างนี้ สุชาวสาดมาติดเจฟเฟอร์สัน พยาวสองอนาวินเอาลงพื้นได้ทักทายก่อนเลยครับไม่เข้ากรอบครับ
จังหวะมงทิ้งออกมาของเจฟเฟอร์สันนะครับพักอกแต่งปล่อยบอลตกแล้วซัดเลยครับ สับด้วยขวาลูกนี้ของอนาวินบอลหลุดเสาไกลไปนิดเดียว
ดูว่า เป็นวันใหม่ที่จะเล่นสัญญาณมาแล้วครับวันใหม่บรรจงให้เปลี่ยนทางว่าดูว่าเป็นฝั่งบุรีรัมย์ที่ขึ้นขึ้นบังเลยทำให้ ตัวขึ้นมาของโอสถขึ้นไม่ถึงแล้วครับ
ครับ ดูบอลโค้งของวันใหม่เศรษฐนันท์แล้วครับบอลโดเกินไปครับ ลอยมาของ เจฟเฟอร์สันขึ้นไม่ถึงนะครับ
เปิดมาแล้วครับลูกนี้เนี่ยแล้วถูกยิงไปมา ตัวสีนกหวีดน่าจะดังขึ้นก่อนโอ้โหจังหวะที่ศิวรักษ์ออกมาเล่นบอลแล้วต้องดูเขาว่า
จากลูกฟรีคิกตรงนี้ครับ ถ้าดู
ดูว่าธง
ธงมีอาธงล้ำหน้าของดิโอโก้ถ้าดูจากลายตรงนี้ก็ใช่นะครับเป็นดิโอโก้ที่โดนจับล้ำหน้าครับตัวอยู่ทาง
ธงขึ้น
ใกล้จอครับด้านล่างสุดโดนล้ำจริงนะครับโดนจับล้ำหน้าครับเหลือมาจากลาย
ครับ ไม่ได้เพราะว่าผู้ช่วยยกธงขึ้นไปแล้วนะครับก็ล้ำหน้าไปก่อนแล้ว
ครับ
กรวิทย์ ถึงธีรทรพลิกได้ไม่มีใครมาปิดวางยาวแล้วครับให้กับทางดิโอโก้ชบดิโอโก้ถึงถึงได้เหลี่ยมนี้เป็นเจฟเฟอร์สันที่เหลี่ยมเหนือว่าโอ้ไม่ฟาวโอ้ไม่ฟาวอย่างนี้โอกาสดูโอกาสทองของทางดิโอโก้โอ้โหไม่ได้
ดูจังหวะของเจฟเฟอร์สันที่ดวลกับดิโอโก้ครับเจฟเฟอร์สันบังทางได้ก่อนเบียด มุมหลังประตูเราเราคือเราไม่เห็นมือขวาของดิโอโก้วันหนึ่งคือพยายามจะปล่อยให้ตัวของเจฟเฟอร์สันเนี่ยเสียหลักไปเองนะครับ
ครับ
โอ้โหดูครับ
คือเจฟเฟอร์สันเนี่ยเอามือมาโดนหนีบ
ใช่ครับ คือเอามือเข้าไปซอกแขนของดิโอโก้ครับโอ้โหดิโอโก้
ครับ
แล้วให้ให้แรงเฉื่อยพาตัวของเจฟเฟอร์สันล้มไปเองนะครับ
ครับหรือว่า สำคัญของทางโอสถเพื่อประตูขึ้นนำโดยดิโก้ลังเควตรงตัวศิวรักษ์แหละครับว่า
ดิโอโก้ปั่นมานี้บอลไม่มุมนะครับ ศิวรักษ์ไม่ได้ขยับไปไหน
มายิงโดยตรงได้เหมือนเดิม ต้องจับที่วันใหม่เปลี่ยนเป็นวันใหม่เสร็จทันนั้นแล้วครับ
อ่าเป็นพวกประเภทขวาส่องไกลได้ลุ้นคนหนึ่งของฝั่งโอสถนะครับวันใหม่เศรษฐนันท์ครับ ดูจากภาพมุมหลังประตูครับโอ้โหกะย้อนทางใส่ศิวรักษ์เหมือนกันนะครับศิวรักษ์ขยับด้วยครับศิวรักษ์ขยับก่อนเกือบโดนเล่นงานครับโอ้โห
จักรพันธ์เปิดเปิดยาวมั่นดิโก้จังหวะนี้ได้ขวาของดิโก้โอ้โห
โอ้โหลูกแบบนี้ ยิงยากมากครับโอ้โหแต่ดิโอโก้ทำได้ใกล้เคียงมากๆครับ โอ้โห บอลยาวๆดูครับวางจากเส้นกึ่งกลางสนามฝากให้กับดิโอโก้ครับปล่อยบอลตก ปล่อยบอลตกแล้วซัดเลยครับ ขาดเสาไปสักฟุตเดียวครับขวาของดิโอโก้ดูครับตวัด เนี่ยครับไม่ถึงฟุตครับ อ้าวครับมาอีกชุดหนึ่งของทางบุรีรัมย์ครับ
อ้าว มาดูจังหวะอ้าวเหมือนบอลโดนโดนมือของบุญมีแล้วก็ตรงนี้จุดโทษเลยครับอ่าไม่รู้ว่าจะเป็นจังหวะไหนที่ว่ามีทางดิโอโก้มาดูว่าในช่วงทดเวลาของครึ่งแรก ชัดชัยโดนกับอันเดรสตูเนสสำคัญเลยครับสัญญาณมาแล้วมาดูว่า อันเดรสตูเนสหลอกได้ครับ หนึ่งศูนย์
ได้ประตูในช่วงทดเวลาของครึ่งแรกครับบุรีรัมย์ออกนำโอสถ หนึ่งศูนย์ ครับ เป็น สี่สิบห้า นาทีแรกที่ บุรีรัมย์อาจจะไม่ได้ดูดีกว่าโอสถมากมายนักนะครับโอ้โหแต่มาได้จุดโทษในช่วงทดเวลา ตูเนสครับซัดให้บุรีรัมย์ออกนำ หนึ่งศูนย์ ว่าโอสถยันกำลังจะจบครึ่งแรกได้อยู่แล้วครับและเกมสวนมาดีซะด้วยครับ
ครับ
ดูวิ่งเข้ามาโอ้โหแปดนิ่มๆฉัตรชัยล้มไม่ผิดทางนะครับ
จบครึ่งแรกในจังหวะนี้เลยครับ
ครับ ก็เป็นบุรีรัมย์นะครับที่ออกนำ Osotsapa เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากจุดโทษของอเดสดูเนสในช่วงทดเวลาของครึ่งแรกนะครับ ก็ส่งเอาชิติพัฒน์แทนกลางครับลงมายืนเกมรับ แทนที่
กรวิทย์ อ๋อไปเสียท่ากันแล้วแต่พลก่อนนี้อาก็ดูตรงนี้กรวิทย์ไม่เข้าใจกันมาดูจังหวะนี้ของทางแอนโทนีแอนโทนีโค้งไม่นั่นโอ้โห ไม่เข้ากรอบครับโอ้กรวิทย์กับตูเนสเกือบเสียหายเลยครับ
ไปไปพลาดกันเองครับสองคน เกือบเสียหายครับดึงรอแอนโทนีก่อนเลยครับแอนโทนีถูกบีบให้ไปขวาแล้วยิงครับมาแต่บอลผ่านหน้าปากประตูออกไป ชิติพัฒน์ไม่ไม่พรวดด้วยนะครับเจอกับแอนโทนี เลือกจะเสียดายครับ
วันใหม่เปิดมาเสาแรกมันเปลี่ยนทางโอ้โห บางไปหน่อยคงไม่นานโอ้โหชัดชัยเนี่ยไม่ทันแล้วนะครับ
โอ้โหโอกาสลุ้น สองสาม หนในช่วงออกสตาร์ทครึ่งหลังของโอสถแต่ยังเปลี่ยนเป็นประตูตีเสมอไม่ได้ครับ
สัญญาณมา เป็นสุชาวปั่นเสาแรก ชัดชัยก็โชว์หนึบเลยครับลูกนี้
คนสุดท้ายเกรียงศักดิ์ชุมพรน่าจะเป็นเกรียงศักดิ์ชุมพรผ่องครับดูบอลยิงขวาของดิโอโก้ครับโอ้โห เดินข้ามคานไปเยอะเลยครับ เรียกชื่อกิเบโตมาเชน่ากับดิโอโก้น้อยมากครับ
ครับ
โอ้โห ครึ่งหลังนี่แทบหายไปเลยครับทั้ง
สุชาวเล่นลูกสุดให้ธีรทร ธีรทรปัดพุ่งพุ่งกระชอกมาแถวสองโอ้โหต้องฉลับไปลูกยิงทางนฤพลนะครับ
ครับโอ้โหวิ่งเข้ามาใส่ด้วยซ้ายเต็มๆครับซ้ายของนฤพลครับ โอ้โห ถ้าเปลี่ยนเป็น สองศูนย์ ได้นี่ บุรีรัมย์ได้คลายความกังวลไปได้ดูครับโอ้โห นี่เจ็บคองอเข่าเลยครับตัวจะซาพวกนักคุณมี ว่าดูครับ เนี่ยครับเก็บตัวแล้วบล็อกเลยครับว่าซ้ายของนฤพล
แอนโทนีโคเมนัน ให้ วันใหม่ปัดเปิดย้อนหลังไปโอ้จะลุกจังหวะสองจังหวะสองแอนโทนีโคเมนันตามมาตีเสมอได้โอ้โห แนวรับของทางบุรีรัมย์พลาดแล้วครับ
โอ้โหแอนโทนีโคเมนันลูกนี้ร้ายจริงๆครับ โอ้โห เจ้าตัว ตามจังหวะเก็บตกได้แล้วหลอกเกมรับของบุรีรัมย์สนิทเลยนะครับแล้วไม่มีใครกล้าพรวดใส่แอนโทนีเพราะว่ามีใครพรวดเข้ามาอาจจะเสียจุดโทษได้ครับ หนึ่งต่อหนึ่งครับ โอสถตามตีเสมอได้
มีพักอกพลาด อยู่คนหนึ่งในของทางบุรีรัมย์
ครับ แล้วดูการตามเก็บของแอนโทนีโคเมนันครับ โอ้เกมมันพลิกไปพลิกมาจริงๆครับโอสถตีเสมอได้หนึ่งหนึ่ง ดูครับ
ชิติพัฒน์
โอ้โหพักแล้วดูโคเมนันหลอกสนิทเลยครับหลอกสนิทแล้วไม่มีเกมรับของบุรีรัมย์เข้ามา บล็อกเข้ามาไม่ทันแล้วโอ้โหแอนโทนีดูจากภาพช้าเร็วจริงๆและกลายเป็นว่าจุดที่น่าคิดก็คือ
ครับ
เกมรับของบุรีรัมย์เลยนะครับโฉมหน้าเปลี่ยนไปเลยครับโอ้โหตูเนสเจ็บด้วยแล้วเกมรับ
ครับ
เปลี่ยนไปหมดแล้วครับของทางบุรีรัมย์ ลงมาแล้วเล่นไปแล้วครับโอ้ยสัมผัสแรกโอ้หนึ่งครับสองหนึ่งเอ้า ข้ามหรือยัง เป็นประตูครับ สองประตูต่อหนึ่งคนเดียวเลยครับ กิเบโตมาเชน่า โอ้โหนี่ ว่าแวบเดียวครับภาพตัดกลับมาบุรีรัมย์นำแล้วครับ เดี๋ยวดูที่มาของประตูนี้มายังไงบ้างครับแต่ตัดกลับมานี่ ได้อยู่สุดเส้นหลังแล้วล่ะครับบุรีรัมย์ มาดู ภาพช้าครับบอลทุ่มโอ้โหเกมเกมรับของโอสถไปเหม่อครับไม่มีคนขยับตามธีรทรแล้วครับว่า บอลข้ามเส้นไปเยอะแล้วครับเป็นประตูไปแล้ว จากกิเบโตมาเชน่า ที่มาจากลูกทุ่มเลยครับและเกมรับของโอสถไปเหม่อเองครับพอธีรทรขยับแล้วไม่ได้มีใครขยับตามครับ
อนาวินมา ธีรทรในซ้าย ห่างตัวปั๊มได้ปั๊มแล้วซัดซัดใส่สายว่าข้ามคานไปหน่อยเดียวเท่านั้นครับ
ดูตรงนี้ยังปั๊มได้แน่นนะครับปั๊มกับรัตพลอัดพงษ์แล้วใส่เลยครับมาบอลข้ามคานนิดเดียว
ขวาสุดอานาวิน ดูจังหวะของอานาวินปาดปาดมาให้ตรงนี้ตู้โหโหนว่าตรงที่สุดเช้าในโฉบมาโอ้โหก็เลยทำให้ไม่ได้ประตูทิ้งห่างออกไปมาชนะกันที่โหน
แล้วด้านหลังนะมีมีเพื่อนอยู่แล้วครับแต่ว่าไม่รู้กันครับมาดูครับ นี่เตรียมเตรียมพุ่งมาใส่แล้วครับแต่ว่าเพื่อนไปโหนซะก่อน
มาให้ให้วันใหม่มีเวลาได้บรรจงปั่นโค้งโค้งมาได้โค้งโอ้โหของไทยดีสั้นว่าโดนไม่เต็มครับ
สามคนของโอสถไม่มีใครโดนเลยครับชัยนรงค์แอดดิสันแล้วก็ดิโอโก้ลังเคลครับ มีเวลาบรรจงปั่นแบบเน้นๆเลยนะครับวันใหม่ดูครับ โค้งมาหนึ่งสองคือโอ้โหมาโดนบางครับแอดดิสันมาเอาเวส ชัยนรงค์ก็เลยกลายเป็นไม่โดนไปด้วยเสาไกลดิโอโก้ก็ไม่โดนเหมือนกัน
สี่นาทีนี้ เฉลิมเปิดมาไม่ล้ำหน้าด้วยหลุดเดียวมาอย่างนี้บอลทั้งเสาสองเดียวโก้โหกินขัดชัยไม่ได้ยังปิดเกมนี้ไม่ได้ครับดิโก้ลุยซานโต แล้วก็จบเกมเป็นว่าบุรีรัมย์ทำได้ครับ
โอ้เป็นเกมที่สู้กันสนุกออกรสออกชาติจริงๆครับโดยเฉพาะเกมในครึ่งหลังนะครับเกมพลิกไปพลิกมาสุดท้ายเป็นบุรีรัมย์นะครับที่เอาชนะ Osotsapa เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ได้สองประตูต่อหนึ่งก็ทำให้ยังไงเสียจบสัปดาห์นี้บุรีรัมย์ก็ ยังคงเป็นจ่าฝูงต่อไปเก็บแต้มได้ก่อนเหล่าบรรดาทีมตามนะครับ ทั้งบางกอกกลาสแล้วก็ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะครับ
ครับแล้ววันนี้เราสองคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ